พูดแน่
ทุ ทุกงาม
ไผได้ทุกงามไผได้ทุกเป็น
ทุกงาม สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน วันนี้แม่จี้สิมาตำบักหุ่งเด้อค่ะ เอาเมียแม่ตาแม่มันสิหักเด้อ ใจกินข้าวกินข้าว เอานี่ข้าว เอาป้อนข้าวน้องนะบอล ป้อนบักนั่นป้อนอีนี่เนี่ยฮะ แซ่บป้อนเขาได้ฮะ กินข้าวกับไข่พี่น้องเอ้ย
ป้อนเอง
ไข่ต้ม มาปอกมาหุงตำ
บุญใด
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มานั่งพี่ลูก
อดเอา อดเอา ได้กิน ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ นะพี่น้อง
ตุกน้ำก็บัง
บังบ่ เอามาเมียนพี่ตุกน้ำ
เออ ตุกน้ำใหญ่นะ โอ้ย
เออ ยาดอกตุกน้ำใหญ่ เอาแม่นนั่นดอก ยาวขึ้นยาวลงมันนะ
อ่ะ ลูกพ่อบ่ได้กินข้าวเลย บ่โตเลย
นี่กินดีดอกสิ
เอาไปบุญนะ ป้อนไปบุญก็ได้ โอ้
อ้ำ โอ้ย
อ้ำมาไปบุญมา อ้ำมา มา อ้ำมา อ้ำมา
กินข้าวบอกเต้ารอด กินรอดบุญ กินรอด แน่ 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 แน่
ฮ่า ฮ่า ห่วงนะบาดนี้ ฮ่า อ้ำลูก อ้ำ อ้ำ เอ้ย ฮ่า
กินเยอะ
เอาไปบุญ เอาไปบุญนะ เอาไปบุญก่อน เอาไปบุญนะ อ้ำ อ้ำ โอ้ย หลาน โอ้ย แพงเด้ แพงมันเด้
เนี่ย มาปลาคืน ผมเอามาปลาคืนกิน ได้ปกติมันบ่ได้กินข้าวได้
ยำยำยำหมดแล้วปากค่ะ
หมดแล้ว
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 เออ หมดแล้ว มา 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 อ้ำ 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 ฮ่า ฮ่า
เฮ็ด ฮ่า ออกเลย
ฮ่า
ไปเลาะเบิ่งเห็ดว้า
มัน
ยังบ่ได้ไป เลาะเบิ่งเห็ด
อย่า อย่า
บุญก็บ่กินแหละ
บ่มีเห็ดก็ขุดจิหล่อไป ถือเสียมไปพร้อม บ่ได้แนวหนึ่งก็หามันได้แนวหนึ่งไปหากิน ขุดไปขุดตื่มมาอีก หาขุดเมื่อวานนี่ก็ได้หลายเติบ หาเอามาตื่มกันอีก ให้มันได้หลายๆ มันบ่อยากมีนะแถวเนี่ย ขุดแถวเนี่ยมันหมดแล้ว เอาบ่หาลงลูกอีหล่อ ເປັນເຂົ້າຕາ. ລືມ.
ແລ້ວ ມີໃຜກິນນະ ແມ່ບຸນກໍອີ່ມນະ ອອໂຕ້ກໍບໍ່ກິນນະ.
ອາເຈ້ ເດ້ ຍຸບເລີຍເດ້ນະ ມັນກະຕຸກ ມັນກະເຢັນ ມັນກະກິນ. ອ່ະ ກິນ ກິນລູກ ກິນ ກິນ ປ້າປ້ອນ.
ເອັຟຊີເວົ້າວ່າ
ກິນຫຍັງເອີຍ?
ນ້ອງເປັນອັນນະ ເປັນຫັດບໍ່ແມ່ ເປັນຫັດບໍ່ ເປັນຫຍັງນີ້ແຫຼະ ແລ້ວຖ້າມັນລົງແຂ້ງລົງຂາແລ້ວນ້ອງກໍຈະດີ ເພິ່ນວ່າ.
ເອີ ກິນໄປກິນ.
ອ່ະ ເຂົາປ້ອນມາກິນນີ້ ເຂົາບໍ່ກິນ.
ມາກິນບໍ່ກິນແລ້ວ.
ນະ ນະ
ໄປໄຫນ?
ຢ່າ ເຂົາບໍ່ຕ້ອງກິນ. ເນາະ ເຮັດກິນຫຼິ້ນນະ.
ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າ ປ້າປ້ອນຫະ.
ກິນຈົບດີແລ້ວວ່າ ມາໄປບຸນມາ ມາ ອ້ຳ ມາຖ້າກິນນີ້. ຫຼັບຕາ ຫຼັບຕາແມ່ ຫຼັບຕາ ຫຼັບຕາແມ່. ໂອ້ຍ ກິນຕາໄດ ມັນຊິກິນຕາໄດ.
ເຊົາແລ້ວແມ່ ເຊົາ.
ເລີ່ມຍຸບແລ້ວແມ່ລູກເຮົາ ເລີ່ມຍຸບແລ້ວ ເລີ່ມຍຸບແລ້ວ. ໂອ້ ລະວັງຕົກລູກ ລະວັງ ລະວັງ. ເອົາລູກ ອ້ຳ.
ໄປກ່ອນ.
ໄຟຕິດແລ້ວບໍ່ລູກ? ເບິ່ງລູກ.
ຕິດແລ້ວ.
ເອີ ຕິດແລ້ວ ເຈົ້າກໍເອົາໝໍ້ຄ້າງມາແລ້ວລູກ ເຈົ້າກໍອຸ່ນລາບໄກ່ ເຈົ້າກໍມານັ່ງກິນລູກເອີຍ. ເຈົ້າກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່ແຕ່ເຊົ້າມານີ້? ຍັງນະ ອຸ່ນລາບໄກ່ກິນລູກເອີຍ. ລາບໄກ່ ຕົ້ມໄກ່ກໍແຊບແຊບ. ອຸ່ນຕົ້ມໄກ່ກ່ອນລູກ.
ຕົ້ມໄກ່.
ເອີ ມັນມີຕົ້ມໄກ່ນຳຫັ້ນຢູ່ລຸ່ມຫັ້ນ ອຸ່ນຕົ້ມໄກ່ກ່ອນ.
ເອີ ໄປເອົາໝໍ້ຄ້າງໄວ້ກ່ອນ.
ເອີ ເອົາຕົ້ມໄກ່ລົງບາດນີ້.
ตำหลายผสมไปกินเนี่ย
แม่ผักมันโลดแล้วก็แบ่งกับตู้เย็นเมี่ยน มาแม่โต้เอ้ยเอาโต้มาแม่ลูก เอาโต้เอ้ย ป้อนข้าวแล้วไปล้างตะนมลวกตะนมให้มันเลย
จะต้องเอานะกล้องให้เนี่ย
มื้อนี้เห็น มันว่ามีผลเพียงเล็กน้อยว่าซั่น แต่ว่ามันก็เชื่อใจบ่ได้ถ้าผลยามนี่ค่ะ มันละดูมันแล้วเนาะแม่เนาะ มาลูกมา มากินเก่ามา กินเก่าอะไร มาลูกมากินเก่ามามามาไว้ไว้
ปีกใช้เอต้มตำ ไปแม่ มันก็เก่งของมัน
เฮาว่าจะไปซื้อนี่แหม่ซื้อน้ำมันหมูนี่น้ำมันหมูเฮามา น้ำมันหมูซื้อซีอิ๊วซื้อน้ำปลาซื้อปลาแดกซื้อกระเทียม หมักเผ็ดหมักเล่นหมักนาวโอ้ยหลายอย่างเลย
ไปก็ไปแล้วสักเครื่องสักของแล้วก็ไปอยากไปแล้วก็ได้ คุยไปว่าไป
สักเครื่อง ใส่หมดนะ
บ่มันสิเข้มโอ้โหก็เต็มจานพอ
ใส่อีกหน่อยหนึง
พอกินหลาย กินน้อยๆพอมีแห้งเลยยา
เห็นบ่มันอีมันเว้าค่ะ คอยเลยอยากได้ผัวรวยได้ คอยอยากได้ผัวรวยผัวรวยแบบกินแล้วนอนนอนแล้วขี้หั้นนะมันว่า
เฮ็ดนำอารมณ์เพชร
เออกำลังอันน่ะเน็ตไอดอลจะว่าว่ากำลังดังเขาว่า
อันแบบนั้นก็ดังเนาะเว้าแบบนั้นก็เป็นเงินเป็นคำดังวิอีกโอ้
คอยสิอยากได้ผัวรวยว่ะ ผัวรวยบ่เฮ็ดหยังกินแล้วนอนนอนแล้วก็ขี้กินแล้วก็ขี้หั้นนะว่ะ
มีไผได้เสียเอาไปนะจ้างจ้างยังบ่มีผู้เอา
คนรวยเขาแฮ่งเฮ็ดธุรกิจเฮ็ดหาแม่เนาะ
ให้เขาบ่ได้นั่งให้เขาบ่ได้นอน
บ่
เขาโลด
กลางเว็นบ่ได้อยู่กลางคืนบ่ได้นอนคนรวยเขา
ค่ะกลางเว้น
โตเอ้ยบักหล่าอาบน้ำนะโอ้เป็นตุ่มมาเรียตุ่มบักใหญ่ ตุ่มอิหยังดอกออโต้นั่นแหละ
ต้องตำลายนะพี่น้องตำเอาน้อยๆก็พอกินเบิด ชิมแซ่บ เผ็ด แซ่บ แซ่บ
มันเป็นหนองมัน อันนี้ฮะจิ้มอะไรนะ
แล้วพี่น้องเสร็จแล้วตำบักหุ่ง